สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาสอนเทคนิคการไดร์ผมให้ตรงสวยเหมือนเพิ่งออกจากร้านนะคะ โดยที่ไม่ใช้เครื่องหนีบผมเลย เออ ใช้แค่ไดร์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ และสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาม้วนผมแล้วผมคลายง่ายเหลือเกินนะคะ วันนี้จะมีเทคนิคและตัวช่วยมาแนะนำค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อาบน้ำสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีทำให้คนที่ผมหนาและยาวอย่างเราเนี่ยผมแห้งเร็วทำยังไงนะ ขั้นแรกก็คือซับมันก่อนนะคะ ซับมันก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้น้ำมันออกไปให้หมดนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือเทคนิคอุปกรณ์มีแค่ผ้าขนหนูเล็กๆผืนเดียวอันนี้ นะคะ อันนี้ได้เทคนิคมาจากร้านทำผมเลยนะ เราก็จะเอามาห่อผมเราไว้ ทุกคนคือไม่รู้มันวิธีห่อมันห่อยังไงนะ แต่แบบ ห่อยังไงก็ได้ให้มันเก็บผมเราให้หมดอะ ก็ห่อไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปทาครีมแต่งหน้าแต่งตัวทำเอ้ยทำผมไม่ได้ดิ แต่งหน้าแต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยกลับมาเป่าผมกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปแต่งหน้าแต่งตัวทาครีมมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาเป่าผมกันนะคะ ก็แกะออกมาเลย ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยเริ่มแห้งแล้วนะคะหมาดๆเนาะ แต่ว่าใครที่ผมยาวและหนามันก็ยังไม่แห้งถึงขั้นที่จะ ทำขั้นตอนต่อไปได้นะคะ เราต้องเป่าก่อน ซึ่งไดร์เป่าผมที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เป็นของฟิลิปตัวนี้เลยนะคะ เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ตัวนี้ดีมากชอบมากนะคะ ก็เป่าไปเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเทคนิคอะไรเป่าให้มันแห้งพอหมาดๆก่อน เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราเป่าผมจนผมเราแห้งหมาดๆนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนะ เราก็จะมาบำรุงผมกันเลยค่ะ วิธีใส่น้ำมันบำรุงผมนะคะ ก็คือจะใส่จากกลางผมไปถึงปลายผมนะคะ เราเราจะไม่ใส่จากข้างบนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผมมันเนาะใส่แค่ ตรงกลางผมถึงปลายผมก็พอค่ะ หอมชอบ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมอะ่ะมันยังดูแบบ กระเซาะกระเซิงยังไม่เป็นทรงยังไม่เรียบไม่แบบทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะทีเนี้ยต่อไปเราจะมาสอนเทคนิคการไดร์ผมให้ตรงเหมือนร้านนะคะ ขั้นแรกก็คือ แบ่งผมก่อน เพราะว่าผมหนาใช่ไหมแบ่งแบ่งเอาตามที่แบบ คิดว่าพอดีอะ ก็จะแบ่งไว้ประมาณนี้นะคะ ให้ เป็นแบบบางๆนิดนึง เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะ คือผมเราอะไม่ใช่คนที่แบบผมตรงตลอด มันจะมีผมช่วงที่โคนผมที่มันจะหงิกๆงอๆอยู่นะคะ อย่างนี้นะ ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้มันจะแบบ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีแค่หวีกับไดร์เป่าผมนะคะ หวีเนี่ย จะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวชอบใช้แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นของ Goody นะคะ ก็คือชอบใช้มาก สภาพก็คือเยินมากแล้วนะคะ วิธีการนะคะ หวีก่อน ส่วนไดร์เป่าผมนะคะ จะแนะนำให้เป็นไดร์ที่มันมีหัวแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ เราเนี่ยไดร์ได้ง่าย มาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนนะคะ ก็คือหยิบผมขึ้นมา แล้วก็เอาช้อนอย่างนี้ใต้ผม อย่างนี้นึกออกไหมคะ อ่ะ จับไว้ อย่างนี้นะ แล้วก็เอาไดร์ เปิด แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ผมเราเนี่ยตรง เห็นไหม มันตรงละ เออ มันอาจจะไม่ได้แบบตรงเป๊ะเหมือนที่ร้านทำให้ แต่ว่ามันทำให้ผมเราเนี่ยดูดีขึ้นนะคะ พร้อมสำหรับที่จะไปทำขั้นตอนต่อไปก็คือการม้วนผมเนาะ แล้วก็จะทำต่อไป อาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะคะ ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกฝนเนาะ พอเราจับจับดูก็รู้สึกว่าเออมันตรงแล้วก็โอเคนะคะ ชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างตอนที่ทำกับยังไม่ทำนะ เหนื่อยแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเพื่อความสวยเราก็ต้องทำต่อไปนะคะ ชั้นที่สองเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าผมมันงอมากจริงๆนะ เนี่ยเห็นไหมคือมันงอมากอะเราก็คือต้องทำนะคะ วิธีทำก็คือเหมือนเดิมเลย แบ่งผมออกมาก่อน ระวังร้อนด้วยนะคะ ทุกคนคือไดร์มันร้อนมากเลยนะ ช้อนไว้ แล้วก็ แล้วคือปกติอะ เราจะทำตอนอันเนี้ยตอนกลางคืนนะทุกคน เพราะว่าตอนเช้ามันไม่มีเวลานะคะ แต่อันนี้มาอัดตอนเช้าให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่ามันไม่มีแสง โอเค ก็ชั้นที่สองก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ คือมันก็ไม่ได้แบบว่า ตรงมากอะเพราะว่าเราก็ทำได้แค่นี้ แต่ว่ามันมันก็ดีขึ้นนะ ก็คือดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง อันนี้นะคะก็คือจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว มันจะไม่ค่อยมีปัญหา คือมันจะไม่ได้แบบหงิกงออะไรมาก แต่มันจะมีช่วงปัญหากลางผมเนี่ยที่มันจะแบบ ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แล้วไม่ค่อยพอใจนะคะ ก็ ทำเหมือนเดิมเลย มา โอเคนะคะ เสร็จแล้วสำหรับการเป่าผมให้ตรงนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายสำคัญมากก็คือเราจะเป่าด้วยลมเย็นนะคะ ก็จะกดตรงนี้ เออ เรียบร้อยนะคะสำหรับการเป่าด้วยลมเย็น การเป่าด้วยลมเย็นเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ยอยู่ทรงมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เป็นไงเรียบร้อย แต่สำหรับเรามันไม่พอนะคะทุกคน หลังจากที่เราไดร์ผมให้ตรงแล้ว เราก็จะทำให้มันงออีกครั้งหนึ่งก็คือการม้วนผมนั่นเอง ไปต่อค่ะ เอาละค่ะทุกคนต่อไปเราจะมาเริ่มม้วนผมกันเลยดีกว่าสำหรับเครื่องม้วนผมที่เราจะใช้วันนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะของ Babyliss นะคะ แล้วก็มีเป็นกิฟต์นะคะสำหรับแบ่งผม ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาแบ่งผมกันเลยค่ะ ก็เทคนิคนะคะก็คือจะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้ก่อน เท่าๆกันนะอย่างนี้นะ แล้วก็ หนีบไว้ ส่วนตัวนะคะจะชอบเริ่มทำจากด้านซ้ายก่อนนะคะ ก็เปิดเครื่อง ไปที่เล็บซ้าย จริงๆอ่ะมันก็คือมันไม่มีเทคนิคม้วนเข้าม้วนออกอะไร เพราะว่ามันเป็นเครื่องอัตโนมัติใช่ไหมทุกคน แต่ว่า เทคนิคที่เราจะสอนวันนี้ก็คือปกติอ่ะเราจะ ทำการม้วนตรงเนี้ยหนีบตั้งแต่ตรงเนี้ยคือระดับคางก็จะได้เป็นลอนแบบ ตรงนี้ไปใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากได้แบบที่มันเป็นสวอนปลายแบบน่ารักน่ารักเนี้ยให้เราหนีบแค่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอเครื่องร้อนก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดูกัน ทุกคนเกือบลืมก็คือเทคนิคมันอยู่ตรงนี้นะคะ สเปรย์ที่เราใช้ฉีดผมเนี่ย ตัวเมื่อกี้ที่แนะนำไปก็คือมันจะช่วยปกป้องผมจากความร้อนแล้วก็ทำให้ผมอะอยู่ทรงนานด้วยทุกคนคือมันดีมากตัวนี้คือชอบมากนะคะ มันแบบมันแล้วมันไม่เหนียวมันไม่แข็งคือมันดีแล้วมันหาซื้อง่าย แล้วมันก็ถูกมากนะคะกลิ่นก็หอมนะคะ ก็คือฉีดลงไปเลย ฉีดให้มันเปียกหมาดๆนะคะทุกคน ฉีดให้เปียกหมาดๆโอเค แล้วก็ จะแบ่งผมแบบ ครึ่งนึงก่อน โอ้ยผมหนาก็เหนื่อย เมื่อไหร่จะได้ออกจากบ้านก็ไม่รู้ โอเคอย่างนี้นะคะถ้าสมมติเราอยากได้รอนแบบสูงๆหน่อยใช่ไหมคะแล้วก็จะแบบเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณคาง คือสำหรับเครื่องนี้นะคะจริงๆอะทำเฉยๆแบบไม่ฉีดสเปรย์มันก็อยู่ทรงแล้วนะสำหรับคนที่ผมอยู่ทรงยาก แต่ส่วนตัวเนี่ย จะทำสองรอบก็คือรอบแรกมันจะได้รอนแบบคล้ายๆมากแต่ว่าถ้าหน่อยอยากให้รอนที่มันแบบแน่นๆเด้งๆหน่อยก็คือจะทำสองรอบนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้อย่างนี้นะคะอันนี้คือรอบเดียวนะคะเนี่ยมันก็จะคือรอนผมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าสมมติวันไหนอยากได้ลุคแบบว่า ลุคคุณหนูสวอนปลายนิดหน่อยแล้วก็จะทำต่ำลงมานะคะเดี๋ยวทำให้ดูเช่นเอาไว้ประมาณนี้ นี่นะคะมันก็จะได้เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนมันจะมีความแตกต่างอันนี้คือจะสวอนปลายหน่อยๆแต่อันนี้คือจะแบบเป็นลอนที่ดูสูงขึ้นมาแต่ส่วนตัวชอบแบบนี้มากกว่านะคะ แต่อย่างนี้ก็จะเร็วกว่าแต่บางทีมันไม่สม่ำเสมอทั่วหัวนะทุกคน โอเคก็สำหรับฝั่งซ้ายนะคะเราก็จะกดไปที่ตัว L ก็คือ left ซ้ายนะคะมันก็จะเป็นแบบลอนแบบม้วนออกแบบนี้ ก็คือเทคนิคมันก็คือมีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวขอไปทำผมก่อนแล้วเราจะกลับมาดูเทคนิคสุดท้ายกันว่าจะทำยังไงให้ผมได้อยู่ทรงนานยิ่งขึ้นค่ะ โอเคค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะต่อไปเราจะมาทำข้างขวากันนะคะทุกคน ก็ หนีบไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปกวนอย่าเพิ่งไปสางอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมันนะคะฝั่งนี้นะคะเอาไว้ก่อนให้มันเย็นก่อนนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนฉีดสเปรย์ก่อน ฉีดหมาดๆนะไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะทุกคน เอาละค่ะหลังจากที่เราจะมาเริ่มทำด้านขวาสิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมก็คือเปลี่ยนนะคะไปที่ตัว R ก็คือไรท์ขวานะคะมันจะได้เป็นลอน ออกด้านขวานะคะทุกคนมาเริ่มเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทั้งสองด้านนะคะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยจะทำแค่นี้แล้วก็คือเสร็จเลยอยู่ได้ทั้งวันแล้วนะคะแต่ยกเว้นวันไหนที่เราจะออกไปเที่ยวออกไปเจอแดดเจอลมเจออะไรที่มันแบบ extreme มากก็จะต้องใช้ตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งค่ะนั่นก็คือสเปรย์นะคะสำหรับฉีดให้ผมมันอยู่ทรงมากยิ่งขึ้น ก็ทุกคนก็สางมันสักหน่อยนะคะ ใช้มือสางก่อนนี่เป็นไงลอนสวยชอบคือดี นะคะ แล้วก็สเปรย์ไป เราก็จะฉีดไปบริเวณปลายผมนะคะห่างๆหน่อย เออ อันนี้คือดีมันจะแบบผมมันจะไม่ได้แข็งมาก แล้วมันจะดูเป็นธรรมชาติ มันก็จะแบบเด้งๆสปริงตัวอย่างนี้นะคะ อืม เรียบร้อย ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเทคนิคการไดร์ผมให้ตรง ม้วนผมให้อยู่ทรงทั้งวันสำหรับคนที่ผมอยู่ทรงยากนะคะ ถ้าถามว่าอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ ก็คือนานจนกว่าเราจะสระผมอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือทำนี้ประจำแล้วเป็นไงเหมาะกับช่วงนี้ซึ่งเป็นหน้าหนาวมาก เราไม่ต้องสระผมบ่อยๆ ผมเราก็จะอยู่ทรงแบบนี้เลยนะคะ อาจจะมีคลายบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดก็คือยังอยู่ทรงสวยแบบนี้นะคะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดู finish look กันเลยค่ะ